สวัสดี พี่ๆนักรบและครอบครัวทหารผ่านศึกที่รักทุกคนครับ ผม และพนักงานทุกคนขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก มีความ ยินดีและก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ ตระหนักเสมอมาว่า หน้าที่ของพวกเรา จะต้องดูแลพี่ๆนักรบ ทหารผ่านศึก และครอบครัว อย่างดีที่สุดทำอย่างไรที่พวกเรา จะดูแลสิทธิ ให้ครบถ้วน ให้เร็วที่สุด สะดวกที่สุด และง่ายที่สุดสำหรับพี่ๆและครอบครัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงได้ตรัสไว้เมื่อวันที่ 23 มกราคม ปีพุทธศักราช 2533 ถึงพี่ๆนักรบว่า ทหารผ่านศึก เป็นผู้มีเกียรติ เพราะ ได้เสียสละประโยชน์สุขส่วนตัว แม้ เลือดเนื้อและชีวิต เพื่อประโยชน์สุขของบ้านเมืองและส่วนรวม ขอให้ภูมิใจ และ ตั้งใจรักษาเกียรติอันแท้จริงที่มีอยู่นั้นไว้ ทุกเมื่อ นี่คือความห่วงใยของพระองค์ท่านที่มีต่อพี่ๆอดีตนักรบ หลายครั้งที่พระองค์ท่านเสด็จ เยี่ยมเยียนให้กำลังใจพวกเราตามสมรภูมิต่างๆตามสนามชายแดนที่เราไปทำแบบหน้าที่ ผมเชื่อว่านักรบที่นั่งอยู่ณ ที่นี้ตรงหน้าผม หรือแม้แต่บางท่านที่ติดภารกิจหรือสุขภาพไม่ได้มา ผมเชื่อว่าพี่ๆยังมีความภาคภูมิใจ ยังมีความรู้สึก ที่อบอุ่นที่พระองค์ท่านเสด็จไปเยี่ยมเยียนพี่ๆในสนามรบ แต่สิ่งหนึ่งที่ผม รู้สึกได้และมั่นใจว่า พี่ๆทุกคนอยู่ในสายเลือดนั่นคือคำว่า วินัย ซึ่งเป็นความยิ่งใหญ่ มากกว่ากฎหมาย ซึ่งทหารนักรบพวกเราหรือพี่ๆที่เป็นตำรวจนะครับที่เรามีคำนี้ที่เราดำรงตนอยู่ตั้งแต่เราขณะที่เรายังรับราชการ จนถึงปัจจุบัน พวกเรา ต้องทำหน้าที่ ให้ดีที่สุด กิจกรรมใดก็แล้วแต่ที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ต้องทำ และต้องทำให้มาก เพื่อ เกียรติยศ ศักดิ์ศรี ของพี่ๆและครอบครัวทุกคน นี่คือสิ่งที่พวกเรา ต้องทำและทำให้มากที่สุด